วันนี้สำนักข่าว9ล้านวิวก็มาที่ตำรวจภูธรภาค 5มารายงานข่าว ที่เนี่ยนะครับ การจับกุม ยาเสพติดแล้วก็มาแถลงที่เชียงใหม่จับกุมที่เชียงราย รายละเอียดเดี๋ยว ข่าว9ล้านวิวจะเล่าให้ฟัง รายละเอียด กับสำนักงานตำรวจภูธรภาค 5จับยาบ้าอีกแล้วครับ เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2566 พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 และชาวคณะแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนณลานจอดรถในตำรวจภูธรภาค 5 ถึงผลการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญจำนวน 1 คดี ผู้ต้องหา 1 คน ตรวจยึดยาไอซ์รวมกว่า 606 กิโล ยึด รถยนต์ 1 คัน โดยเป็นการจับกุมของชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2566 เวลา 21.30 น.ที่ผ่านมา สำหรับคนร้ายชื่อนายทิวากรเป็นชาวลำปาง ขับขี่รถยนต์ โดยนายทิวาให้การสารภาพว่า รับว่าจ้างจากนายบอยคนรู้จัก ให้มาขนยาไอซ์ต้นทางจากหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงราย ให้ไปส่งปลายทางยังไม่ทราบว่า ที่ไหนแต่ที่พื้นที่จังหวัดลำปางขณะนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอหมายจับผู้ร่วมกระทำความผิดและขยายผลไปยังเครือข่ายกลุ่มนี้ต่อไป บริษัทชวิสาโซนผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทยที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมาสร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็วทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพบริหารงานโดย ป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ที่สำคัญราคาไม่แพง ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาว และนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทร ชัยศรีอ้าย บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ